สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานหวานก็จะมาทำชาเขียวแล้วก็ชาไทยคาราเมลลาเต้ค่ะ หรือว่าจะเรียกว่าชาเขียวชาไทยคาราเมลนมสดก็ได้นะคะ เหมือนกันค่ะ วันนี้จะทำทั้งแก้ว สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์เลยค่ะ แล้วก็จะทำเป็นแบบแยกชั้น two-tone top ด้วยฟองนมนุ่มๆ อร่อยหอมมันมากๆเลยค่ะ และสำหรับเมนูไหนที่จะต้องใส่ฟองนมนะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือ ตีฟองนมเตรียมไว้เลยค่ะ ก็เตรียม pitcher มาเลยค่ะ หรือว่าเหยือกตีฟองนมนะคะ จะใช้เป็นขนาดไหนก็ได้ตามที่สะดวกได้เลย จากนั้นนะคะก็จะเทนมใส่ pitcher เลยค่ะ ซึ่งนมที่เราใช้วันนี้นะคะ จะใช้เป็นนมสดของออลซีซันค่ะ จะเป็นนมโคพาสเจอไรส์รสจืดนะคะ ตัวนี้จะเป็นนมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งผลิตจากฟาร์มโคนมที่มีคุณภาพระดับพรีเมียมเลยนะคะ นอกจากเอามาดื่มปกติแล้วก็ยังสามารถนำมาทำเครื่องดื่มได้เหมือนกันเลยค่ะ รสชาติดีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเขาจะมีความหอมมันนะคะ พอเรานำมาเป็นส่วนผสมในเครื่องดื่มของเรานะคะ ก็จะช่วยทำให้เครื่องดื่มของเรามีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมขึ้นเลยค่ะ ตัวนี้จะขนาด สองพัน มิลลิลิตร หรือว่า สอง ลิตรนะคะ ซึ่งก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้า แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ และนอกจากจะนำมาเป็นส่วนผสมในเครื่องดื่มได้แล้ว ก็ยังสามารถนำมาตีฟองนมได้ด้วยค่ะ ซึ่งจะให้ฟองนมที่หนาเนียนนุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ ตีขึ้นฟูง่ายด้วยนะคะ เทคนิคที่จะช่วยทำให้ตีขึ้นฟูได้ไวนะคะ ก็ใส่นมลงไปในเหยือก หนึ่งส่วนสาม ของเหยือกค่ะ แล้วก็แนะนำว่าเหยือกจะต้องเย็นจัด แล้วก็นมก็ต้องเย็นด้วยนะคะ จะช่วยทำให้เราตีขึ้นฟูได้ไวขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะ ตีมาได้สักพักก็จะได้เนื้อฟองนมแบบนี้ค่ะ ใครอยากจะได้ฟองนมที่แข็งกว่านี้ก็สามารถตีจนเขาขึ้นฟูจนเนื้อแข็งก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ตามชอบค่ะ อันนี้เราก็จะเอาประมาณนี้นะคะ พอเราได้ฟองนมแบบนี้แล้วเราก็จะนำไปแช่เย็นหรือว่าแช่น้ำแข็งไว้นะคะ ให้เขาเซตตัวมากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมาทำในส่วนของน้ำชาค่ะ จะเริ่มทำจากแก้ว สิบหก ออนซ์ก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้จะใช้เป็นถุงกรองชาค่ะ ก็จะใช้ผงชาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะหรือว่า หนึ่ง ช้อนโต๊ะ กับอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยเลยค่ะ จากนั้นก็จะใช้น้ำร้อน เจ็ดสิบมิลลิลิตร มาเทราดลงไปบริเวณถุงกรองให้ผ่านตัวใบชาค่ะ แล้วก็เทสลับชักชาไปมา ห้าถึงหก รอบค่ะ จะทำเหมือนกันทั้งชาไทยแล้วก็ชาเขียวเลยนะคะ เสร็จแล้วก็บีบสกัดเอาน้ำชาได้เลย เราก็จะได้ในส่วนของน้ำชาแก้ว สิบหก ออนซ์แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปทำในส่วนของแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันต่อเลยค่ะ ก็จะใช้เป็นถุงกรองชาเหมือนเดิมนะคะ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จะใช้ผงชาอยู่ที่ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยเลยเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นก็จะใช้น้ำร้อน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เทลงไปบริเวณถุงกรองเลยนะคะ แล้วก็เทสลับชักชาไปมา ห้าถึงหก รอบเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกับแก้ว สิบหก ออนซ์เลย ทำเหมือนกันทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยเลยนะคะเสร็จแล้วก็จะได้น้ำชาในส่วนของแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์แล้วค่ะ จะขอพักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปทำในส่วนของแก้ว สิบหก ออนซ์กันต่อเลยค่ะ โดยจะทำในส่วนของนมสดต่อกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำชาสำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ที่เราสกัดไว้ก่อนหน้านี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนของนมสดคาราเมลค่ะ ก็เตรียมแก้วผสมมาเลย แล้วก็จะใช้นมสดของ All Season นะคะ อยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ใส่ หกสิบ มิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลยนะคะ จากนั้นก็จะใส่นมข้นจืด สามสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร จากนั้นก็จะใส่เป็นไซรัปคาราเมล ยี่สิบ มิลลิลิตร ทั้งสองแก้วค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมเทใส่แก้วได้เลยค่ะเตรียมแก้ว สิบหก ออนซ์มาเลยค่ะ และก่อนที่จะเทในส่วนผสมต่างๆใส่แก้ว เดี๋ยวจะขอตกแต่งแก้วด้วยซอสคาราเมลสักนิดหน่อยค่ะ โดยจะใส่ลงไปด้านล่างขอบแก้วแบบนี้นะคะ ใครจะทำไม่ทำก็ได้แล้วแต่สะดวกได้เลยค่ะ อันนี้เราก็ทำเพื่อความสวยงามให้ดูน่าทานขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะหวานเกินไปค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งได้เลยและพอเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแบบนี้แล้ว เราก็จะมาเทในส่วนของตัวนมสดคาราเมลนะคะ ใส่แก้วลงไปก่อนเลยค่ะ และถ้าน้ำแข็งยุบนะคะ ก็สามารถเติมน้ำแข็งเพิ่มลงไปอีกได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะเทในส่วนของน้ำชาใส่ลงไปได้เลยค่ะ และก่อนที่จะเทนะคะ เดี๋ยวจะขอใส่เป็นนมสดสักนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่อยากจะได้สีน้ำชาที่มีความละมุนขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบจะใส่น้ำชาแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าจะได้เป็นสีเข้มที่ออกไปโทน ชาสีดำสักนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเติมนมสดลงไปสักนิดหน่อย จะได้สีที่มีความละมุนขึ้นค่ะแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ จะทำไม่ทำก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เทลงไปในแก้วนมสดคาราเมลได้เลยค่ะ เทวนๆนะคะ เขาก็จะแยกชั้นเป็นทูโทนแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ด้านบนเดี๋ยวจะมา top ด้วยฟองนมที่เราตีไว้ก่อนหน้านี้นะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นฟองนมที่เราตีไว้แช่เย็นไว้นะคะ เราก็จะนำไปเทใส่ด้านบนแก้วได้เลยค่ะ หรือใครจะตักใช้ช้อนตักก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟองนมที่เราตีจากนมสดออลซีซันนะคะ ก็จะได้ฟองนมเนียนละเอียดแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วจากนั้นก็ปิดฝาได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูชาเขียวชาไทยคาราเมลนมสดค่ะ ต่อไปเดี๋ยวไปทำแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันต่อเลยค่ะสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ก็จะทำเหมือนกันกับแก้ว สิบหก ออนซ์เมื่อกี้เลยค่ะ เพียงแต่ว่าส่วนผสมจะแตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำชาที่เราสกัดไว้สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ก็จะพักไว้ก่อน มาทำในส่วนของนมสดคาราเมลก่อนค่ะสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จะใส่นมสดไปที่ แปดสิบ มิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลยนะคะ จากนั้นใส่นมข้นจืด สี่สิบ มิลลิลิตร ใส่เหมือนกันทั้งสองแก้วเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร สุดท้ายก็ตามด้วยไซรัปคาราเมล สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วก็เตรียมเทใส่แก้วเลยค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ จะราดด้วยซอสคาราเมลด้านล่างอีกสักหน่อยนะคะ แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วทั้งสองแก้วเลยค่ะ พอเติมน้ำแข็งเต็มแก้วแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เทในส่วนของนมสดคาราเมลใส่ลงไปได้เลย จากนั้นก็จะเทในส่วนของน้ำชาใส่ลงไปด้านบนได้เลยค่ะ แต่ก่อนเทก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะทำเหมือนแก้ว สิบหก ออนซ์เลยค่ะ จะใส่นมสดลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เทลงไปได้เลย ค่อยๆเทนะคะ เทวนๆค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะ top ด้วยฟองนมเหมือนเดิมนะคะ เทใส่ลงไปด้านบนได้เลยค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะสำหรับเมนูชาเขียวชาไทยคาราเมลลาเต้แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลย และนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งแก้ว สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ทั้งเมนูชาเขียวแล้วก็ชาไทยเลยนะคะ อันนี้คือเราค่อนข้างที่จะตั้งไว้นานนะคะ ตัวฟองนมเขาก็จะเริ่มไหลลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ด้านบนฟองนม ใครอยากจะราดเป็นซอสคาราเมลด้านบนอีกก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบได้เลยค่ะ สามารถตกแต่งได้เลยนะ ลองไปทำกันดูนะคะ รสชาติก็จะมีความหอมมันนัวจากตัวนมสด แล้วก็จะมีความหอมละมุนจากตัวไซรัปคาราเมล บวกกับความหอมเข้มของชานะคะ พอผสมรวมกันแล้วอร่อยลงตัวเลยค่ะ เวลาดื่มนะคะ ก็อย่าลืมคนให้เข้ากันก่อนนะ เมนูแยกชั้นแบบนี้นะคะ ด้านล่างเขาจะมีความหวานมากเลยค่ะ ถ้าเราดูดจากด้านล่างเขาก็จะหวานเกินไปนะ ด้านบนก็จะมีรสชาติจืดค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมคนก่อนนะ และใครที่ชอบหวานมากหวานน้อยยังไงก็สามารถปรับความหวานได้ตามชอบได้เลยค่ะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ